อืม เบิ่งพี่น้องของใหญ่ของใหญ่มื้อนี้ เออมองสิบเซน จระเม็ด จระเม็ด หนึ่งตัว โลเครื่องพี่น้อง ปลาดุกตัวละโลดุกอีหยังวะ
มันคือตัวอะไรอ่ะ
เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งข้อมือ เอามือใส่เบิ่งว่าหุ่นยังมันตายได้แต่ว่าปลาดุกติดมองสิบเซน สองตัว
ปลาปิรันย่า
ตัวละโลปลา
ปลาปิรันย่า
เออคือปลาปิรันย่าแห้ง
อืมแล้วมันจะตัวเล็กอีกนิดนึงอ่ะ
เออ จระเม็ดจระเม็ดบ้านเฮาเอิ้นจระเม็ด โลเครื่องตัวนี้ โอ้ยปลาดุกยักษ์ตัวละโล ตาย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  เอาเมนูหนึ่งปลาตกมาแล้วหนึ่งปลาจระเม็ดมันมัน
ทอดเอามาทอด
เด้อปลาหน่อยบ่บ่นับเลยปลาหน่อยข้างล่างนี่
ไม่เหลือ
สามสี่โล
ไม่เหลือ
อืม มามามาครับ สุดยอดสุดยอดมื้อนี้หมานหมานอีกแล้ว
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ต่อกันทั้งสองสาธิตพร้อมกับน้องปิมพี่น้องมื้อนี้ เมนูหนึ่งปลา
ปลาข้าวหมูเย็นที่กินหมูกระทะไป
หนึ่งปลาจระเม็ดพี่น้อง ปลาจระเม็ดหามาของแท้เลย อืมตัวมันก็
ปลาเจระเม็ดตอนเช้าหามาได้ตัวหนึ่ง
มีอยู่ต้น เออต้นคลิป ใช่ตอนเย็นกี่ตัว
สามตัว
ข้าวเหนียวสิบบาทพี่น้อง
วันนี้หาปลาเจระเม็ดได้สี่ตัว
แม่นแล้วพี่น้องแจ่วบองเอาใส่กับแจ่วบองครับเดี๋ยวทางหลัง นี่ทอดปลาพี่น้อง เมนูปลาทั้งหมดเลย อันนี้แกงปลาแกงปลาดุก
เพราะว่าฝนตก
อืมแกงปลาดุกยักษ์พี่น้องคือ
ว่าทำไมพ่อไม่กินกบ เพราะว่ากบมันร้อง
อืม อืม
พ่อทำไมพ่อไม่กินกบแทนเหรอพ่อ
ปลาดุกยักษ์ ตอนใหญ่ๆเฮ้ยพี่น้องโอ้โห
เนี่ย
แกงใส่วุ้นเส้น อืม อืมแบบให้
พ่อพ่อ
เมนูปลาทั้งเบิด
พ่อ
ครับ
ทำไมพ่อไม่กินกบอ่ะ
ผมยังมันแบบไม่กิน
พ่อเป็น อืมเป็นอยากไปจับปลามั่ง
ฝนมันตกลูก
ไม่เออตอนที่เราสูบน้ำอ่ะพ่อตอนที่ฝนไม่ตกอ่ะพ่อ
เออเออ เออค่อยไปค่อยไป
ใช่ไหม
ได้
อยู่ที่คนเดียว คนที่มาขายบ่อยๆอ่ะตอนค่ำๆอ่ะพ่อ
อืม
ที่คนเดียวอ่ะ ที่เหมือนยายกับพ่อเลย ดิมอยากไปหาปลาที่นั่น มีบ่อปลาเยอะมาก ไม่อยากจับปลาแบบนั้นหรอก แล้วเอาเรือตัวมาเอ้ย
ผักเก็บมาพี่น้อง ผักบุ้งผักอันนี้โอ้ ไหว หาเก็บเอามันป่า
เอ๊ะ โอ้ข้อกินเยอะจัง กินหมดนี่ท้องแตกแน่นอน
เมนูป่าไม่ใช่ปลาพี่น้องแบบไหน
กินหลายเดือนยังไม่หมด ใช่ไหมพ่อ
น้ำ น้ำท่วม หาปลาส่วนตัว
ถ้าปลาไม่บูดก่อนแล้วพ่อ
อืม
พ่อกินหลายเดือนไม่หมดแน่นอนถ้าไม่บูดก่อน ว่า พวกนี้มันก็มีวันหมดอายุมั่ง ใช่ไหมพ่อ
มันเป็นปลาดุกอุยหรือว่าปลาดุกหยังบ่รู้พี่น้องแต่ว่ามันเหลือง ติดหม่องสิบเซนปลาดุกติดหม่องสิบเซน ปลาจาระเม็ดติดหม่อง
พ่อ เออ พ่อ ไปจับปลาอยู่ที่ไหน
กลางน้ำนั่นดิ
นะ
กลางน้ำ
ไม่เคยเห็น
อืม
แล้วพ่อใส่หมวกเหรอ
อืม ลูกมันเคยไปดู
ฮะ
เดี๋ยวค่อยไป
พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้บิมไม่ไปโรงเรียนเพราะน้ำท่วมบ้านครูกับท่วมบ้านนักเรียน แล้วก็เราอยู่ที่สูงเลยน้ำไม่ท่วม ฮะ
จาระเม็ดมันบ่ได้น้ำมันเยิ้มเกิน
ปลาดุก
บ่บ่คือปลาอยู่ตลาดเด้อ จาระเม็ดธรรมชาติพี่น้อง
ว่า อันนั้นมันเลี้ยงไง
อืม
มันเลี้ยงอยู่ในบ่อ
ถึงว่าหัน
ใส่เลยน้ำมันเยิ้ม
ก็มี เนื้อเนื้อมันเลยพี่น้อง อืม
ตัวอะไรตัวอะไร
แม่แม่งใหม่ เนื้อมันจุกๆเลย
พ่อเอาน้ำมาให้
จระเม็ดที่อยู่ตลาด มันสิมันเยอะ
น้ำมัน
อืม
อันนี้จระเม็ดธรรมชาติ
เออ มันพอดีพี่น้อง จระเม็ด ซื้อมาแต่ตลาดโอ้มันแบบเลย อันนี้มันพอดี ธรรมศาสตร์ จะอ้วน อ้วนติ๊ก หากินมันมัน
กระโดดนี่อ้าปากงับลงไปเลย ไม่งั้นก็กินสาหร่ายตรงที่อยู่พื้นใช่ไหมพ่อ ตรงที่อยู่ก้นบ่อ
ตัว
ใช่ไหมพ่อ
ตัวละโลกกลัวพี่น้อง ลุกอุย มาแต่ไสแล้วบ่ฮู้ มันปลาธรรมชาติ มันออกมาแบบว่ามันอยู่ในสาใหญ่ๆ อยู่สาหลวงสานี่ พอฝนตกมันก็ขึ้นมา
จาระ
ยูจักนั่นลูกอยู่ทางคุณย่างอ้อมไปย่างอ้อมไปทางจักนั่นทางตู้นั่น
เฮ้ยเนี่ยก็ดังแฮง ทอดปลาเนี่ย ปลาอิหยังครับปลาสลิดบ่คือปลาหยัง
ปลาทู
เมนูปลาล้วนๆพี่น้องช่วงนี้
ใช่เพราะว่าฝนตก
ว่า หาปลาน้ำล้น ปลาซุมื้อเลย
เยอะ แล้วมะเขือเทศหมด พ่อพ่อพ่อ พ่ออันแล้วมะเขือเทศหมดแล้วโยนทิ้งเลยไหมอ่ะพ่อ
ไหน
เนี่ยมะเขือเทศหมดแล้ว
อืม
ทิ้งเอาใส่ขวดนี้พ่อโยนทิ้งเลยนะ โยนตรงนี้เลย
อืมทำไมเราไม่เก็บใส่หยา
ฮะ
โยนไปเราก็ต้องเก็บอยู่ดี
นี่ งงไม่ทิ้ง
ไก่ลูกนั่งอยู่
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
หัวปลาจะเม็ดเนี่ยมันมันเลย อืม
แต่ว่าถ้ามันทอดมันก็อร่อยอยู่นะ
อืม
ว่ามัน มีปลาทอดไหม มันอยู่ไหนอ่ะ
อืมผักเนี่ย เนื้อเนื้อเลย อืมเนื้อมัน มีกลางแหน่หน่อย เราก็กลางไง เบิ่งง่ายอยู่
คือผมช็อต นี่ คืออะไร อืม
ปลาทอด
อร่อยไหม
เออมาก
ไข่ปลาทอดน่าอร่อย
อืม ไข่มันสิ
ฮะ
กินได้ไข่มัน
ไหนอ่ะ
อืม อืมเห็นไหม
มา มา นี่เหรอ ไข่ปลาทอด มันไม่เหมือนเลย พ่อทำไมไม่เหมือน
น่ะพี่น้องเดี๋ยวสูตรไปอีกคือเก่า หนึ่งปลาจระเม็ดครับ
แบบเนื้อ
<coughs> ใส่กับโอ้ผักหลาย
ไหม
ทอดปลา อืม แจ่วบองแกงปลาดุก อืมปลาดุกยักษ์ของหามาปลาจระเม็ดของหามาพี่น้องทอดปลา หามาอีกคือเก่า
บู
เมนูปลาล้วนๆเอา
ปลาปลาปลา
ฝากพี่ตอนน้องไว้ มักกับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามและชมจนจบคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้พี่น้องผมกับน้องเปรมลาไป
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ